เพื่อนเขาถามมาว่า ครูครับ ที่เขาเรียกว่าเหล็ก high carbon เนี่ย มันเป็นเหล็กแบบระดับไหนประมาณ สี่สี่ศูนย์ ซี ดี สอง วี จี สิบ หรือ เอส เก้าสิบ หรือเปล่าครับ อ่า ฟังคำถามนะ ทีนี้ อ่า เรื่องพวกนี้ต้องเอาอะไรมาประกอบกันก่อนนะครับ ก็เป็น เอ่อ วันนี้เราเรามาเรียนเรื่อง เอ่อเหล็ก high carbon และสแตนเลส high carbon หนึ่งศูนย์หนึ่งกันแล้วกันนะครับ ตบมือ มา มาเล่นในของพวกนี้เราต้องสนุกไปด้วยกันนะ เราต้องสนุกไปด้วยกัน สนุกไปกับมันนะครับ เพื่อนเขาถามว่าเหล็ก high carbon กับพวก วี จี สิบ อะไรพวกนี้มันมันมันอะไรยังไงเหรอ วันนี้ เขาถามเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเหล็ก high carbon ว่ามันอยู่ในอยู่ในคลาสไหน ผมอธิบายให้ฟังสั้นๆต่อคำถามเพื่อนสั้นๆก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมายาวๆ กลุ่มเหล็กที่เพื่อนๆแนะนำมาเนี่ยนะครับ พวกคลาส สี่สี่ศูนย์ ซี วี จี สิบ เอส เก้าสิบ วี ผมแยกออกเป็นสองกลุ่มกันนะ เหล็กและสแตนเลส กลุ่มเหล็ก เหล็กกล้า คือเหล็กกล้านะ เหล็กกล้า เหล็กกล้า เหล็กกล้าไร้สนิมคือ stainless steel ผ่ากันตรงนี้ ไอ้ที่เพื่อนบอกมา วี จี สิบ อ่าผมนับ ดี สอง เข้าไปด้วยนะ ต่อให้มันเป็น semi stainless steel ผมก็นับเป็นกลุ่มสแตนเลสแล้วกัน เพราะถือว่าใส่โครเมียมเข้ามาเพื่อวัตถุประสงค์ในการ ปกป้องผิวจากสนิม ผมแยกออกถึงซีกนี้ ผ่าผมครึ่งตัวเลยนะ นี่คือสแตนเลส ส่วนนี้คือเหล็กครับ คำว่าเหล็กก็คือเขาจะไม่ผสมโครเมียม เขาไม่ต้องการสร้างผิวในการทนการกัดกร่อน เขาจะเน้นความแข็งแกร่งทน ไม่ได้เน้นการกัดกร่อน ส่วนฝั่งนี้เน้นทนการกัดกร่อน กลุ่ม stainless steel เอส เก้าสิบ วี ซีกนี้แยกแยกอย่างนี้ก่อนนะ ปึ้ม พอแยกผ่าไปอย่างนี้แล้ว มันจะอยู่คลาสเดียวกันไหมมันมันมันคนละ tier ละ เห็นไหมถ้าแยกอย่างนี้นะ มันคือคนละ tier กันละ อ่า อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่าไอ้แต่ละ tier เนี่ยมันคืออะไร มาซีกเหล็กก่อน ซีกเหล็กมันจะประกอบเหล็กมันจะประกอบไปด้วยเหล็กและคาร์บอน ส่วนธาตุอื่นๆอีกเล็กน้อยไม่นับ เหล็กและคาร์บอนธาตุอื่นๆเล็กน้อยไม่นับ ฟากนี้เหมือนอากาศอ่ะ อากาศที่เราหายใจอ่ะ อากาศที่เราหายใจประกอบไปด้วย ออกซิเจน ไนโตรเจน และธาตุอื่นๆอีกมากมาย เราไม่นับ ในอากาศมีออกซิเจนอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไนโตรเจน เจ็ดสิบแปด อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์อื่นๆอีกมากมาย ไม่นับ น้ำยาทาเล็บ ทาที่เกลียวหน่อย รับรองเกลียวไม่ขยับ อ่าก็เป็นอีก choice หนึ่งนะครับ น้ำยาทาเล็บ แต่ที่สำคัญต้องมีไขควงไขมันออกมา ไขควงที่ผมมีขายนะครับ ชุดละหนึ่งร้อยบาท ก็มาเป็นชุดเลย หรือชุดสามร้อยบาท ก็มีของ ยี่ห้ออะไรว่าจำไม่ได้ละเออมาเป็นกล่องเลยห้าสิบห้า in หนึ่งและแค่หัวบิดอย่างเดียวชุดละห้าสิบบาทก็มีนะครับเข้าไปดูใน เว็บไซต์นะฮะก็มีอยู่หัวบิดหัวบิดก็คือมีแค่ตัวตัวบิดอะ ที สาม ที สาม ที สี่ ที ห้า ที หก ที เจ็ด ที แปด ที เก้า ที สิบ ที สิบห้า รวมกันในถุงกันนะห้าสิบบาทแต่ไอไอหัวขันไม่มีนะถ้าเพื่อนๆมีไอตัวขันอยู่ที่บ้านก็มีบล็อกอ่ะก็ใช้ได้เลยนะครับก็เป็นเกี่ยวกับว่าบางคนหัวมันเบี้ยวๆก็ซื้อไปเปลี่ยนได้ นะฮะต้องไขมันออกมาหรือซื้อยกชุดเลยก็มีชุดละร้อยครับค่าส่งห้าสิบบาท อ่ะสนใจก็เดี๋ยวมาโดนได้ทักทักคุยทักทายคุยสอบถามได้นะครับใน Line Official แล้วก็ใน ใน Facebook กลับมาต่อ เหมือนอากาศอ่ะยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบแปด หนึ่งเหมือนกันในเหล็ก มีเหล็กมีคาร์บอนและ iron ที่เหลือก็คือ iron iron คือเนื้อเหล็กอ่ะทีนี้คาร์บอนมันแยกออกอย่างนี้ Low carbon Middle carbon High carbon Low carbon เปอร์เซ็นต์ของคาร์บอนในเหล็กทั้งก้อนนี้ต่ำกว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกเหล็ก low carbon เหล็ก low carbon ชุบแข็งไม่ติดต้องใช้วิธีชุบแข็งโดยเคลือบผิวด้วยคาร์บอนถึงจะทำให้มันผิวมันแข็งได้อีกเรื่องหนึ่ง กลุ่ม Middle Carbon คือกลุ่มคาร์บอน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงประมาณ ศูนย์ เอ่อ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงประมาณ ศูนย์จุด เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือกลุ่ม Middle Carbon คาร์บอนกลางๆและกลุ่ม High Carbon ก็คือสูงจาก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถึงประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ นั่นคือกลุ่ม High Carbon มันคืออะไรล่ะ เอานี่ให้ดู อ่ะ นี่คือเหล็กกล้า High Carbon นะครับ มีด โอ เค ซี Ontario Knife มีด Machete วัสดุที่ใช้คือ เป็น High Carbon Steel นะครับใช้เหล็กเบอร์หนึ่งศูนย์เก้าห้านี่เนี่ยเขาเขียนว่า High Carbon Steel นะครับ อันนี้เหล็กเบอร์หนึ่งศูนย์เก้าห้า ขึ้นสนิมได้นะครับนึกถึงอะไรอ่ะนึกถึงแหนบรถยนต์ นึกถึงแหนบแหนบรถยนต์เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งซึ่งจะใช้โลหะกลุ่ม High Carbon ชุบแข็งได้ดี มีความเป็นสปริงนะครับนี่คือเหล็ก High Carbon เหล็ก High Carbon มันก็จะมีเหล็กกับ high กับคาร์บอนแค่นั้นแค่นั้นเลยครับมันผสมมาแค่นั้น ส่วนเหล็กที่มีคาร์บอนกลางๆเขาทำมาทำไมวะ เหล็กคาร์บอนกลางๆก็จะมีความเค้น แรงอัดแรงดึงมากกว่าเหล็ก low carbon และจะไม่แข็งเปราะเหมือน high carbon กลุ่มพวกนี้ก็เอามาทำพวกรางรถไฟชุดเฟืองเกียร์ชุดข้อเหวี่ยง อะไรที่มันยังสามารถมีแรงกระแทกได้บ้างมันจะไม่แตกหักไงเนี่ยมันจะมีเหล็กมากมาย เกิดมาเต็มไปหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่จบเดี๋ยวเดี๋ยวไม่จบมีอีกคำถามจะยาวกว่านี้นะเอานี่ก่อนเมื่อกี้คือสตาร์เดตนะคือเมื่อกี้คือเหล็กกลุ่มเหล็กกล้า high carbon นะผมแยกแล้วนะ low carbon middle carbon high carbon ทีนี้เรามาดู วี จี สิบ บ้างมึง วี จี สิบ มันคือกลุ่มที่มันเป็น ผมเรียกผมเรียกมันว่ากลุ่มอลลอยแล้วกันนะครับ อลลอยนะ อลลอยอลลอย อลลอย นั่นมันบัวลอยแล้วเหี้ยอ่านี่ ตึ๊ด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  วี จี สิบ นะครับ เหล็กมาจากที่ญี่ปุ่น วี จี สิบ จะมีคาร์บอนอยู่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ผมเอาอีกตัวหนึ่งเฉยๆนะ เหล็กอลลอยอลลอยคือเอาธาตุหลายๆธาตุมาประกอบเหมือนบัวลอยอ่ะบัวลอยมีอะไรบ้างมีเผือกมี มีน้ำกะทิ มีข้าวโพดใช่ไหมใส่ข้าวโพดไหมมีมัน แล้วก็มีไอเม็ดบัวลอยอ่ะ รวมไปนั่นอ่ะเรียกว่าอลลอยถ้าเป็นเหล็กอย่างเดียวจะมีแต่บัวลอยและน้ำกะทิโอเคป่ะ มีมีมีแต่บัวลอยและน้ำกะทินั่นก็คือเหล็กแต่ถ้าเป็นอลลอยจะมีธาตุอื่นๆเติมเข้าไปด้วยเช่นโครเมียมแมงกานีสวานาเดียมซิลิคอนธาตุอื่นที่มันจะเพิ่มเติมคุณสมบัติให้มันเหมือนเติมลงไปในบัวลอยอ่ะเคี้ยวไปปุ๊บเฮ้ยมันมีรสเผือกด้วยเว้ยเฮ้ยมันมีรสมันด้วยว่ะเฮ้ยมันใส่ขิงไปหน่อยเว้ย นี่คือบัวลอยที่เป็นอลลอยแต่ถ้าบัวลอยธรรมดาแม่งก็จะมีแต่บัวลอย แค่นั้นจบมีบัวลอยกับคาร์บอนนิดหน่อยแค่นั้นมีแค่นั้นนะฮะ นี่ยกตัวอย่างไม่ได้กวนตีนนะนี่เขาพูดเรื่องจริงเลย ทีนี้ละมึงใน วี จี สิบ อ่ะมันจะมีคาร์บอนอยู่ ศูนย์จุดแปด คาร์บอน ศูนย์จุดแปด ก็เป็น high carbon ใช่ไหมใช่ แต่มันไม่ได้มี high carbon อย่างเดียวครับมันมีโครเมียมเข้ามาด้วย โครเมียมของ วี จี สิบ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีโมลิบดีนัม ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ วานาเดียม ศูนย์จุดสองห้า มีแมงกานีส หนึ่งอ่ะมันมีอย่างอื่นอีกเยอะแยะเลยครับซึ่งทำให้มันเป็น premium steel ขึ้นมา เป็นเหล็กกล้าไร้สนิมนะครับเป็นเหล็กกล้าไม่พอนะแข็งด้วยนะไร้สนิมอีกต่างหากแล้วก็มีคุณสมบัติทำให้เพิ่มความคมแข็งให้ขึ้นไปให้มากกว่านี้อีกปกติแล้วความคมแข็งก็จะอยู่ประมาณที่ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบแปด Rockwell C นะไอ้พวกอย่างเงี้ย แข็งกว่านี้ได้ไหมไม่ได้แล้วแหละมันสุดมันสุดทางรักแล้วหนึ่งศูนย์เก้าห้ามันได้แค่นี้แล้ว ถ้าอยากจะไปกันต่ออยากทะลุสุดทางรักไป ก็ต้อง ไปกันต่อฮะก็ต้องไปทางฝั่งของ stainless steel ครับพอไปทางฝั่งของ stainless steel สิ่งที่มันตามมาก็คือถ้าคุณยิ่งใส่ธาตุผสมเข้าไปเยอะมันแข็งจริงแต่มันก็เปราะจริงๆด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีดใหญ่ๆเขาจะไม่กล้าทำอย่างนี้ออกมาหรอก เอส สามสิบ วี กล้าทำอย่างนี้ไหมใจใจคุณไหวแค่ไหน <laughs> แม่งฟันมีหักแน่ๆเออเอาสิพญาพิชัยพญาพิชัยตอนนั้นนะว่าเขาหล่อเขาหล่อเหล็กมารีบหล่อให้แกแล้วแกก็ทิ้งน้ำหนักไปดาบก็เลยหักถ้ายุคนี้นะมึงลองเอาเอลแม็กมาทำดิกูว่าหักยังไงก็หักเท้านิดเดียวป๊อก เห <laughs> ล็กเทพด้วยนะเขาเลยไม่มาทำเหล็กใหญ่ๆไงมันน่ากลัวถูกต้องไหมฮะแต่มันแข็งนะเว้ยมันมันคมแข็งได้มากกว่านี้นะจากสูตรเหล็กที่เขาพัฒนากันมาตอนนี้ อ่าทีนี้เรามาดู สี่สี่ศูนย์ ซี ต่อนะครับที่เพื่อนถาม สี่สี่ศูนย์ ซี นะมีคาร์บอนอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โครเมียม สิบเจ็ด โมลิบดีนัม ศูนย์จุดเจ็ด นะฮะแต่ธาตุอื่นก็มีไม่ค่อยเยอะเป็นเหล็กตระกูลเก่าถามว่าดีไหมแม่งก็ดีเหี้ยแล้วนะครับแม่งก็ดีเหี้ยแล้ว สี่สี่ศูนย์ ซี อ่ะ แล้วมันไม่ขึ้นสนิมเลยอ่ะครูขึ้นซี สวัสดีครับคุณสมพงษ์มันก็ขึ้นเหมือนกันอ่ะเวลาขึ้นมันขึ้นเป็นผื่นๆก็ถูกผมถึงได้บอกไง ถ้าคุณไปซีเรียสเรื่องว่าเหล็กเนี่ยมันจะไม่ขึ้นสนิมเลยมีทางเดียวที่ทำให้คุณจะไม่ไม่ปวดใจในวันตายอ่ะ เปลี่ยนประเภทของใบมีดเป็นใบเซรามิกก็ได้ เป็นเป็นใบไทเทเนียมไหมไม่ได้ไม่ขึ้นสนิม เหล็กที่ครูพูดไปเมื่อกี้ถ้าตกมีสิทธิ์แตกไหมครับ เหล็กที่พูดไป วี จี สิบ อะไรพวกนั้นใช่ไหมเอางี้ดีกว่า วี จี สิบ ยังเหนียวอยู่เอาแบบแมนๆตกแล้วแตกบิดแล้วบิดแล้วบิดกันมาเยอะเลยนะ confirm จากคนในนี้ได้เลย เอส สามสิบ วี เอส สี่สิบห้า วี เอ็น เอส เก้าสิบ วี ซี พี เอ็ม เอ็ม โฟร์ งัดไม่แตกเอามาคืน <laughs> งัดแล้วไม่แตกเอามาคืน เหล็กตะไบทั่วไปแข็งกี่ Rockwell C ครับ ผมเคยเห็นเขาเคลมมาถึงหกสิบสองเลยนะ อืม ประมาณน่ะห้าสิบแปดห้าสิบแปดหกสิบหกสิบสองอ่ะแถวๆนั้นแหละวิ่งวิ่งแถวนั้นน่ะ คือมันจะเหมาะมันจะเหมาะสำหรับเอามาตะไบ ตะไบเหล็กที่มันเป็น middle carbon Low carbon ก็ได้ไม่มีปัญหาหรอกพวกงาน shop งานอะไรอ่ะ งาน shop พวก mechanic นะก็ใช้ตะไบนั้นธรรมดาอยู่แล้วเพราะเหล็กพวกนั้นมันจะมีความแข็งที่น้อยกว่าแต่ถ้าไปเล่นกับพวก high carbon พวกเนี้ย ตะไบก็ได้แหละแต่มันจะเมื่อยมือหน่อยก็ปาดเอาเลย ใช้สายพานปาดเอานะฮะ มันจะเหมาะกับงานพวกงานมือพวกเหล็ก low carbon จะทำงานได้ฟินมากกว่ากับกับตะไบนะแต่มันก็ก็ได้ประมาณนั้นน่ะ นะครับ แต่ถามว่าเฮ้ยก็เอาตะไบไปทำมีดมันก็มีนะ ก็เยอะแยะไปอ่ะพวกเอาใบลงใบเลื่อยไปเอาเหล็กเครื่องมือมาทำใบมีดก็คือเทคโนโลยีที่สูงลงมาต่ำได้เสมอ นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูตัวต่อไปนะตัว ดี สอง มีคาร์บอน หนึ่งจุดห้า โครเมียม สิบสอง โมลิบดีนัม ศูนย์จุดเก้า อะไรประมาณนี้ถ้าถามว่ามันเป็นกลุ่ม high carbon ไหมกลุ่มเหล็ก stainless steel ที่มันเป็นกลุ่มที่มันจะขึ้นเป็นพรีเมียมมานะ แม่งจะ high carbon ทั้งนั้นแหละ base มันคือ high carbon เลย base ของมันก็คือไอ้อันเนี้ยเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยนี่คือ base ของมัน นะครับหลังจากนั้นแล้วแต่เขาจะเติมอะไรเข้าไปเลยพอเติมอะไรเข้าไปก็แบ่งแยกสูตรกันออกไปกระจัดกระจายสูตรกันออกไป ตามนั้นเลยฮะ ทีนี้อยากรู้ไหมว่าทำไมก็ถึงแกว่งแกว่งกันไปขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวผมตลบตรงนี้ก่อนตอบคำถามเพื่อนๆก่อนนะครับก็ที่เพื่อนถามมาก็คือว่า เออเขาถามมาก็คือเหมือนถูกครึ่งเดียวอ่ะ คือจริงๆแล้วเวลาเขาเทียบคลาสพวกนี้เขาจะปักหมุดกันที่ วี จี สิบ เอาเอาที่ฝั่งสแตนเลสนะ ฝั่งเหล็กจบไปแล้วฝั่งเหล็กนี่สูงนี่คือสูงที่สุดของมันแล้วนะครับสูงที่สุดของมันแล้วกลุ่มที่จะเอามาทำเอามาทำเป็นพวกเอ่อพวกมีดพวกอะไรพวกเนี้ยเนี่ยนี่คือสูงสุดของมันแล้วถ้าสูงกว่านี้จะเป็นสแตนเลส steel สแตนเลส steel ก็ตัดกันที่แถวๆ วี จี สิบ ที่ผมบอกแถวแถว วี จี สิบ ตัดกันลงมาปุ๊บเพราะว่ากลุ่ม ต่ำพรีเมียมสูงกว่า วี จี สิบ เรียกว่า high premium สูงกว่า วี จี สิบ ถึงประมาณสัก ถึงประมาณสัก อ่า เอาสัก M ซี พี เอ็ม เอ็ม โฟร์ แล้วกัน กลุ่มเนี้ยกลางบนละกลางกลางบนบนแล้วถ้ามันสูงกว่านั้นก็พรีเมียมไปเลย เอส เก้าสิบ วี เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ วี พวกเอ่อ แม็กซ์เมด ขึ้นไปเลยก็เป็นเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าฝั่งทำการกัดกร่อนนะแต่ต้องแมกนาคัต เอช สอง ก็แยกออกไปอีกนะฮะนี่ โอเคไหม